ก็ให้เราทำใจให้เย็นให้สงบให้สบาย ใจที่เย็นใจที่สงบใจที่สบายนั้น จะไม่มีคำถามว่าไปทำอะไรมา เพราะว่าใจเรารู้ เพราะว่าเรา มีสตินะคือความรู้สึกตัวอยู่ในใจ คนเราถ้ามีความรู้สึกตัวอยู่ในใจนี่ใจจะสะอาดสงบสว่างและบริสุทธิ์ และจะวางว่างในสิ่งต่างๆได้ไม่วุ่นวายไม่ยึดติด นะไม่เศร้าหมองไม่เล่าร้อน ไม่ฟุ้งซ่านกับสิ่ง นอกตัวนอกใจ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยถ้าเราใจเย็นใจสงบใจสว่างว่างแล้วนะ มันก็จะไม่ไปตั้งไปต้องไปเขวเอากับ ภายนอกภายนอกเนี่ยสิ่งต่างๆนี่มันเป็นของร้อน เป็นของวุ่นวายของที่ก่อให้เกิดความเครียดความสับสนความยุ่งยาก แต่ถ้าเรามีสติสตินี้ท่านใช้คำว่าให้รู้สึกตัวอยู่ในใจ แต่เราจะไปรู้สึกตัวอยู่ภายนอกภายนอกนี้จะมีคำว่า ความสูญเสียความพลัดพรากความไม่แน่นอนความเปลี่ยนแปลง นะความยึดติดไม่ได้หรือว่าความทุกข์ ที่เรียกว่าต้องทุกข์ทนหรือว่าต้องอดทนต้องข่มขืนต้องขืนขมแต่ภายในใจเราเนี่ยถ้าเรารู้สึก ตัวอยู่ภายในใจเนี่ย ใจเราธรรมชาติเป็นสะอาดสงบผ่องใสและบริสุทธิ์อยู่แล้ว แต่เพราะว่าเรา ภาษาโลกก็เรียกว่าอยู่ไม่ถูกที่ไม่ถูกเวลาไม่ถูกจังหวะ แต่ภาษาธรรมเขาเรียกว่าอยู่ในใจนะรู้สึกอยู่ในใจแต่เราไปรู้สึกอยู่ภายนอกไงก็เลยไม่ถูกที่ถูกเวลาถูกเรื่อง ก็เลยจะเจอแต่เรื่องเจอแต่ปัญหาเจอแต่ความกังวลวิตกเจอแต่ความขัดแย้ง ข้างในรู้สึกอยู่ในใจ เมื่อเรารู้สึกอยู่ในใจสม่ำเสมอนะเราจะไม่เครียด อันดับต้นเลยคือเราไม่เครียด เราไม่วิตกไม่กดดันไม่ฟุ้งซ่านไม่หวั่นไหวไม่วุ่นวาย เพราะโลกภายนอกเนี่ยเขาเรียกเป็นกระแสเป็นสื่อ แต่ภายในใจเราเนี่ย รู้สึกตัวอยู่ในใจเราท่องแค่นี้รู้สึกตัวอยู่ในใจ เพราะในใจธรรมชาติเนี่ยมันมีอาณาเขตที่ เขาเรียกว่าสวยงามนะใจที่งามนะให้งามอยู่ในใจ ให้แน่นอนอยู่ในใจให้มีความสุขอยู่ในใจให้มี ความปลอดโปร่งอยู่ภายในใจแต่ภายนอกนั้นเราไปควบคุมไม่ได้ แต่ภายในนี้เราอยู่กับใจเรา ท่านให้เรารู้สึกอยู่ในใจให้เข้าถึงใจพอเราถ้าเข้าถึงใจแล้วมันจะเป็นกลางต่อทุกสิ่งไม่อคติ ไม่รัก ไม่ชังไม่เกลียดไม่กลัวเพราะภายนอกเนี่ยมันมีเหตุให้รักให้ชังให้เกลียดให้กลัวอยู่เสมอ ทำให้เราหวั่นไหวทำให้เรา คอยป้องกันแก้ไขเตรียมการเตรียมพร้อมซึ่งมันก็เกิดจากการที่เราแส่ สาย นะหรือว่าไปสอดแทรกในกรรมในวิบากในกิเลสของผู้อื่นที่เขากำลังหมกมุ่นผูกพันยึดติด ฉะนั้นให้เราอยู่นอกเหนือ นะรู้จัก โทษความเสื่อมทุกข์ เพราะว่าสิ่งที่เราไปแทรกนั้นเป็นเรื่องของความกำหนัดขัดเคืองลุ่มหลงและมอเมาที่คนทั่วไปเขา เพลิดเพลินยินดีและอะไรอะไรกันอยู่นะเขาเรามีอะไรเป็นอะไร กันอยู่ นะหรือว่าได้เสียกันอยู่เนี่ยไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่เป็นเรื่องของชีวิตจิตใจเรื่องของวัตถุธาตุแต่ถ้าเรารู้สึกตัวนะรู้สึกตัวอยู่ภายในใจ รู้สึกตัวอยู่ในใจอยู่ที่ใจ เมื่อเรารู้สึกตัวอยู่ในใจอยู่ที่ใจสม่ำเสมอ หนึ่งเราจะไม่อารมณ์เสียไม่ ใจเสียไม่เสียความรู้สึกไม่คิดมากไม่หวาดระแวงไม่ลังเลไม่สงสัยไม่สับสน เพราะว่ารู้สึกอยู่ ในใจ เราไม่ไปรู้สึกนอกใจเพราะการรู้สึกนอกใจเป็นการส่ง นะส่งกระแสส่งความรู้สึกออกไปข้างนอก ซึ่งข้างนอกนี่มันเป็น สิ่งที่เรียกว่าร้อยลัดเสียดแทงและเผารนเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ทุกข์รออยู่ข้างนอก แต่ถ้าเราอยู่ข้างในนะมันจะอบอุ่นที่เรา ดิ้นรนแสวงหากามเกียรติกินหรือว่าวัตถุข้าวของเงินทองเนี่ยเป็นเพราะว่าเราส่งจิตออกนอกนะเรารู้สึกตัวอยู่ในใจปุ๊บ นะไอ้กระแสไอ้สื่อต่างๆที่อยู่ภายนอกเนี่ยจะไม่หลอกล่อหลอกลวงหรือว่าหลอกหลอนให้เราติดขัดข้องคาให้เรากุ้มกังวลหรือวิตก ให้เรารู้สึกตัวอยู่ในใจเมื่อเรารู้สึกตัวอยู่ในใจเนี่ยใจจะใสสะอาดสงบสว่างเย็นนั่นแหละเป็นที่พึ่งภายในของเราแต่การที่เราจะได้ที่พึ่งเราต้องลงทุนลงแรงโดยการรู้สึกตัว ทำความเพียรรู้สึกตัวอยู่ในใจ มันอยู่ที่ใจตลอดเวลาเราก็แค่ท่องนี่แหละรู้สึกตัวอยู่ ในใจแค่นี้รู้สึกตัวอยู่ในใจรู้สึกตัวอยู่ในใจความประมาทความเสื่อมโทษทุกข์เกิดขึ้นไม่ได้ นะคนอื่นจะประมาทมีความเสื่อมโทษทุกข์ก็จะไม่มาทำให้เรารู้สึก เป็นไปด้วย นะหรือว่าเราจะเป็นไปต่างๆนานากับความรู้สึก ข้างนอกก็ไม่ได้เพราะเราอยู่ภายในสงบแล้วเย็นแล้ววางแล้วว่างแล้ว ภายนอกนี่เป็นเรื่องของความ สิ่งที่เราควบคุมไม่ได้เรื่องของความเปลี่ยนแปลง ฉันให้เรากลับมาอยู่กับตัวเองให้มีที่พึ่งอยู่ภายใน ให้รู้สึกตัว อยู่ในใจนี่เราจะได้ที่พึ่งภายในได้ความสุขสงบสว่างเย็นอบอุ่น โลกนี้คนเราขาดความอบอุ่นตั้งแต่จำความได้ก็เลยแสวงหาความรักมากๆความโลภมากๆความโกรธความหลงมากๆยินดียินร้ายชอบไม่ชอบพอใจไม่พอใจนั่นแหละ ฉะนั้นเราก็เลยกลับมาอยู่ที่ตัวเอง เราจะมีอยู่มีกินมีใช้เพียงพอมากน้อยเหลือเฟืออย่างไรก็ยังไม่สุขเท่ากับการที่เรา เข้ามาอยู่มีที่พึ่งมีที่อาศัยอยู่ที่ตัวเอง รู้สึก นะภาวนาว่ารู้สึกตัวอยู่ในใจ อย่างเงี้ยทีหลังใจเราจะตื่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานไม่เศร้าหมองไม่โศกเศร้าไม่คร่ำครวญไม่พิไรรำพัน ไม่ภาวะพะวงไม่ห่วงหน้าห่วงหลัง ที่เราไม่ค่อยสบายใจลำบากใจอึดอัดใจทุกข์ใจก็เพราะว่า ใจนะเราไม่ได้รู้สึกตัวอยู่ในใจเพราะใจมันส่งไปอยู่ข้างนอกใจไปหา นะสิ่งที่ชอบไม่ชอบไปยินดียินร้าย นะไปเกลียดโกรธกลัวไปวิตกกังวลฉะนั้นเราต้องนอกเหนือรู้สึกตัวอยู่ในใจสม่ำเสมอเมื่อเรารู้สึกตัวอยู่ในใจสม่ำเสมอไอ้ความหงุดหงิดรำคาญฟุ้งซ่าน ความ น้อยเนื้อต่ำใจความยุ่งยากลำบากใจความ ฟุ้งซ่านจิตของจิตใจความมืดมนของจิตใจย่อมจะไม่มีมีแต่ความสว่างอยู่ภายในความสงบความเย็นความโปร่งความโล่งเพราะเราไม่ไปตั้งไปต้องไปเขวอยู่ภายนอกนั่นเอง เพราะตัวตั้งตัวต้องตัวเขวเนี่ย ถ้าธรรมชาติมันมีอยู่แล้วแต่เราเข้าไปสื่อเป็นเนื่องไปจมไปแช่ ไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับมันแค่นั้นเองแต่ถ้าเรารู้สึกตัวอยู่ภายในไม่ไปรู้สึกตัวอยู่ภายนอก ภายในเราก็ใสสว่างสงบเย็นและในที่สุดชีวิตเราก็ อยู่เย็นเป็นสุขไม่มีเวรไม่มีกรรมไม่มีบาป ถ้าเรารู้สึกอยู่ภายในตลอดเวลาภาวนาว่ารู้สึกตัวอยู่ในใจแค่นี้ใจเราจะใสสะอาดสงบสว่างเย็น ไม่ก่อเกี่ยวเหนี่ยวรั้งยึดติดผูกพันผูกมัดกับภายนอกเพราะภายนอกนี่มันเปลี่ยนทุกเวลาทุกนาที ฉะนั้นเราต้องมานิ่งมาหยุด มาพอ นะมาเข้าอยู่ในใจตัวเองถ้าไม่อย่างนั้นแล้วมันไปเข้าข้างของกรรมกิเลสวิบากหมดเราต้องเข้าข้างตัวเองคืออยู่ในใจ นะรู้สึกตัวอยู่ในใจเสมอไม่อย่างนั้นมันเข้าข้างผู้อื่นการเข้าข้างผู้อื่นนี่เหมือนผู้อื่นนี่คือสิ่งที่เราไม่รู้จักมันเป็นเรื่องของกรรมกิเลสวิบากมันก็เรื่องเดิมๆ ที่เราถูกหลอกถูกล่อด้วยกรรมกิเลสวิบากกิเลสกรรมอวิชชาตัณหามานะทิฏฐิอุปาทานเราก็ลดตัวตนตัวเราของเรานี่แหละ ตัวเราของเรานี่แหละเรารู้สึกตัวอยู่ภายในใจมันรู้สึกตัวอยู่เสมอสติจะเป็นสติที่สงบสติที่อุเบกขาสติที่มั่นคง สติที่ปล่อยวางสติที่สำรวม ก็พลอยใจได้รับอานิสงส์ไปด้วยธรรมชาติของใจนี่ถูกกิเลสจรมา กรรมบ้างกิเลสบ้างวิบากบ้างทำให้ใจเขวไปไปตั้งไปต้องกับความคิดคำพูดการทำภายนอกหรือความรักโลภโกรธหลงสิ่งที่ชอบไม่ชอบหรือวิบากความสุขความทุกข์ภายนอกซึ่งภายนอกเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงเร็วมากมันเหือดแห้งเหือดหายไปเร็วมากแต่ภายในจะชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำอยู่ตลอดเวลาถ้าหากเรารู้สึกตัวอยู่ภายในจะมีปิติหล่อเลี้ยงเป็นอาหารทิพย์จะมีธรรมะคือความไม่ยึดติดจะมีกุศลคือความดีจะมีบุญคือความอิ่มกายอิ่มใจอยู่เสมอไม่กระหายอยาก ได้นั่นได้นี่เพราะว่าจิตใจคนเรานี่ถ้าเรารู้สึกตัวอยู่เสมอแล้วได้สติได้สติก็คือได้ใจกลับคืนมาคนเราถ้ามีใจเป็นตัวตัวเอง คนเรายามผิดหวังไม่ได้ดั่งใจนี่ก็เพราะว่าเราไม่รู้สึกตัวภายในภายนอกนี่เป็นเรื่องของความผิดหวังและไม่ได้ดั่งใจแต่ภายในเป็นเรื่องของความ สุขความสงบความเย็นซึ่งไม่ผิดหวังแล้วก็ไม่พลาดเพราะใจมันพอใจมันอิ่มใจมันสุขแล้ว ท่านก็ให้รู้สึกตัวอยู่ในใจเสมอไม่ไปต้องไปตั้งไปเขวอยู่ภายนอก แล้วเราจะ มีความ ผ่อนคลายนะมีความ สดชื่นตื่นนะแล้วก็บุญกุศลก็เกิดขึ้นเต็มนะติดขัดข้องคาตรงไหนก็จะหลุด นะพอภายนอกเป็นเรื่องของการติดขัดข้องคาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไม่แน่รอก่อนเนี่ยซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่แน่นอนแต่ภายในฉับพลันทันทีทันใด เขาเรียกว่าเมื่อเรารู้สึกตัวอยู่ในใจปุ๊บฉับพลันเลยมันใสสว่างสงบเย็นตื่นสดชื่นและเบิกบานไอ้ที่มันเป็นความปรุงแต่งมโนภาพแสงสีเสียงที่เกิดขึ้นเคยวิตกวิจารสัญญาต่างๆเนี่ยมันจะหมดความหมายไปเองเราจะอยู่อย่างมั่นคงและปลอดภัยและอบอุ่นอยู่ภายในเพราะว่าภายนอกมันเป็นเรื่องของ ปรุงแต่งเรื่องภายนอกเป็นเรื่องของกรรมเรื่องกิเลสแต่ภายในเนี่ยมันจะเข้ามาไม่ถึงเราอยู่ในบ้านกันแดดกันลมกันฝนนั่นแหละ กันกิเลสกันวิบากได้แต่ ถ้าเราไม่รู้สึกตัวอยู่ในใจภายนอกมันก็จะดึงเราไปให้เราไป คิดสับสนเล่าร้อนและมืดมนและดิ้นรนแต่ถ้าเราอยู่ภายในได้ภายนอกก็จะ มองเห็นเป็นเรื่องธรรมดาเรื่องปกติเราก็สามารถเดินทางชีวิตไปได้โดยที่ไม่หวั่นไหวไม่โศกเศร้าและไม่เศร้าหมองแต่ถ้าเราส่งจิตออกนอกส่งใจไขว่คว้าไปหาภายนอกแล้วเราจะได้แต่ความว่างเปล่าได้แต่สิ่งที่ยึดติดไม่ได้ได้แต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้สิ่งที่เป็นทุกข์ ฉะนั้นเราก็เลยรู้สึกตัวอยู่ในใจสม่ำเสมอตลอดระยะเวลาทั้งหลับทั้งตื่นทั้งความจริงและความฝันให้รู้สึกตัวอยู่ในใจตลอดเวลา เมื่อเรารู้สึกตัวอยู่ในใจได้ตลอดเวลาแล้วเราจะผ่อนคลายที่สุดเลย นะและทุกคนจะมีความสุขที่สุดเลยนะภาวนารู้สึกตัวอยู่ในใจเสมอนะรู้นะรู้สึกตัวอยู่ในใจเสมอนะ
อ๋อครับ